ชาวจังหวัดเชียงใหม่สนใจเข้าร่วมการประมูลรถจักรยานยนต์ที่มีทั้งบิ๊กไบค์และรถจักรยานยนต์ทั่วไป รวมทั้งรถยนต์หรูอย่าง Mercedes-Benz กว่า แปดสิบสอง รายการที่สิ้นสุดคดียาเสพติดที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า เปิดขายทอดตลาดเป็นครั้งที่ แปด ภายในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักสำหรับการขายทอดตลาดทรัพย์สินในคดียาเสพติดครั้งนี้ มูลค่าทรัพย์สินรวมประมาณ ห้า ล้านบาท และหากรวมการขายทอดตลาดทั้ง เจ็ด ครั้งที่ผ่านมา รวมทรัพย์สินขายทอดตลาดได้แล้วกว่า สามสิบ ล้านบาท หลังจากนี้ ปปส.ภาค ห้า จะขายทอดตลาดทรัพย์สินประเภทกองทุน ที่มีทั้งบ้าน ที่ดิน อาคารชุด คอนโดมิเนียม และสิ่งปลูกสร้าง รวมมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท โดยจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย นายวิชัย ชัยมงคล ผู้อำนวยการ ปปส.ภาค ห้า เผยว่า ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีการยึดและอายัดทรัพย์สินของเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ รวมมูลค่ากว่า สามร้อยสามสิบ ล้านบาท ขณะที่สถานการณ์ยาเสพติดที่มีแนวโน้มรุนแรงในปีนี้ ทำให้คาดการณ์ว่าจะมีทรัพย์สินที่ถูกยึดตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท